องค์การบริหารส่วนตำบลจำปาหล่อจัดโครงการรักลิเกพื้นบ้านสร้างลิเกรุ่นเยาว์ วันจันทร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายมานพ นิรันดร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาหล่อ ได้เป็นประธานจัดโครงการรักลิเกพื้นบ้านสร้างลิเกรุ่นเยาว์ ณ โรงเรียนจำปาหล่อธรรมวิทยาทาน ในการดำเนินโครงการในครั้งนี้เป็นความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนตำบลจำปาหล่อ และโครงการคาราวานเสริมสร้างเด็ก โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดขึ้น ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีรูปแบบในการบริหารจัดการโครงการคาราวานเสริมสร้างเด็ก โดยมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประกอบด้วย โรงเรียนวัดโพทูลและโรงเรียนวัดจำปาหล่อธรรมวิทยาทาน จำนวนทั้งสิ้น หกสิบ คน โดยองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาหล่อได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงกำหนดจัดกิจกรรมโครงการรักลิเกพื้นบ้านสร้างลิเกรุ่นเยาว์ เพื่อดำเนินการเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ ศิลปวัฒนธรรมให้กับเด็กในชุมชน เพื่อให้เขาเหล่านั้นมีโอกาสได้พัฒนาศักยภาพตามวัยที่เหมาะสม มีโอกาสเรียนรู้อนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านและพัฒนาศักยภาพอย่างเหมาะสมให้กับเด็กและเยาวชนในท้องถิ่น
ครับก็โครงการนี้เป็นโครงการเสริมสร้างเด็กนะครับในเรื่องของการอนุรักษ์ประเพณีพื้นบ้านนะครับอย่างตำบลจำปาหล่อนั้นเป็นตำบลที่มีลิเกหลายคณะนะครับก็อยากจะให้ เยาวชนในของตำบลเนี่ย มี ศิลปะนะครับอนุรักษ์พื้นบ้านนะครับมีลิเก ในการฝึกลิเกนะครับให้เป็นการแสดงความออกถึงความกล้าหาญของเด็กติดตัวไปนะครับเมื่อเด็กที่ ไปทำงานที่ไหนจะได้มีความกล้านะครับจะไปเรียนต่อที่ไหนก็มีความกล้านะครับในการแสดงออกนะครับเพื่อที่จะเป็น เด็กที่มีคุณภาพต่อไปครับ ครับอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่เป็นลิเกของคณะพรประเสริฐที่อยู่หมู่ที่สามนะครับเป็นอาจารย์ก็อยู่อาจารย์ครูสอนเป็นอยู่ในพื้นที่ ก็ในเรื่องของเยาวชนอยากจะให้อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของที่ดีของพื้นบ้านนะครับเพื่อจะสืบสานเป็นระยะยาวต่อไปครับ
ก็ ดีใจปลื้ม ก็ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยลิเก ไว้ ในเมืองไทยครับ อาจารย์ก็จะฝึก ลำเข้าลำออก แล้วก็การร้องการลำครับ ขอบคุณอย่างยิ่งที่มา ช่วยมา หาคนมาซ้อมพวกผม